ปัจจุบันเองนะครับประเทศไทยเราเองเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีประชากรทำเกษตรประมาณ 55.7% ของประชากรทั้งหมด แต่ถามว่าทำไมเราเองไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศที่เป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารให้กับโลกได้ ซึ่งปัญหาโดยหลักๆนะครับก็เกิดจากปัญหาเรื่องผลผลิตก็คือคุณภาพของผลผลิต 2 ปัญหาเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร 3 ปัญหาเรื่องการขนส่งในกระบวนการต่างๆ และสุดท้ายปัญหาเรื่องการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับการทำเกษตรครับ ดังนั้นเนี่ยทางคณะเทคโนโลยีการเกษตร และคณะวิศวกรรมศาสตร์จึงร่วมมือกันผลักดันให้เกิดโครงการ 2 ปริญญานี้ขึ้นมาคือ Agrinovator เพื่อสำหรับตอบโจทย์ทางด้านการทำเกษตรให้มันสอดคล้องกับด้านเกษตรและวิศวกรรมครับ สำหรับจุดเด่นของหลักสูตรนะครับ หลักสูตรเรานี่เรียนเพียงแค่ 4 ปี แต่ได้ถึง 2 ปริญญา นั่นคือหลักสูตรการจัดการสมาร์ทฟาร์มซึ่งมีการเรียนทั้งพืชสัตว์ประมง
สูตรในส่วนของปริญญาอีกหนึ่งใบก็คือทางด้านวิศวกรรมเกษตรอัจฉริยะเนี่ยเราก็จะเน้นในการผลิตวิศวกรเนาะที่ใช้พวกข้อมูลแล้วก็ระบบอัตโนมัตินะครับไปช่วยนะครับภาคเกษตรกรรมนะครับโดยที่เราจะต้องการเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าด้วย ในขณะที่ลดต้นทุนลงไปนะครับซึ่งเราก็ใช้ข้อมูลนะครับในการวิเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ทางด้านสถิตินะครับหรือว่าจะใช้ AI หรือว่า Machine Learning ในขณะที่ระบบอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการทำงาน แล้วก็ลดต้นทุนทางด้านแรงงานครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้รับรองมาตรฐานนะครับการศึกษาจากมาตรฐาน TABI นะครับซึ่งเป็น Thailand Accreditation นะครับซึ่ง Thailand Accreditation ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของสภาวิศวกรนะครับซึ่งก็จะเป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับแล้วก็รู้จักกันในหลายประเทศนะครับทั้งในฝั่งอเมริกายุโรปแล้วก็ในฝั่งเอเชียด้วยกันนะครับ
สำหรับค่าธรรมเนียมในการศึกษานะครับ จะอยู่ที่ 40,000 บาทต่อภาคการศึกษาครับ
รู้สึกประทับใจมากนะครับที่ได้เรียน Agrinovator เพราะเราได้เรียนทางด้านทฤษฎีได้เรียนทางด้านปฏิบัติด้วย ด้านทฤษฎีเนี่ยเราก็เรียนทั้งจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งเกษตรแล้วก็ฝั่งวิศวะส่วนทางด้านปฏิบัติเราก็ได้ทดลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเพื่อสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับงานของเราที่จะเจอในอนาคตได้จริงแน่นอนครับผม
จะเรียนเชิญน้องๆนะครับที่สนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร Agrinovator มาร่วมกันทำการเกษตรแบบแม่นยำมาร่วมกันพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเกษตร เพื่อร่วมกันผลักดันให้ประเทศของเรากลายเป็นประเทศที่ผลิตอาหารสู่สากลและเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาหารของโลก เราอาจจะไม่ใช่ทางเลือกแต่เราคือคำตอบสำหรับอนาคตครับ
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่หน้าเพจนะครับมี Facebook นะครับของ Agrinovator นะครับ KMITL